ฟังด่วนเปิดเหตุไร้ชื่อสุภโชคเจ็บน้อยหรือมากคลิปนี้มีคำตอบขณะที่ซัปโปโรบุกไปแพ้ซางันโทสุยับ 4-0 ด้านฟุตบอลไทยลีกโคตรเดือดบุรีรัมย์เปิดบ้านเจอแบงคอกผลแพ้ชนะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลเจลีกกันแต่ช่วงแรกนะครับเหมือนเดิมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆนะครับเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับในช่วงแรกเนี่ยไปอัปเดตเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยดาวเตะทีมชาติไทยที่ค้าแข้งในเจลีกกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับหลายคนคงจะตกใจเพราะว่าในศึกฟุตบอลเจลีกนัดล่าสุดในเกมที่ซัปโปโรบุกไปเยือนซางันโทสุเนี่ยไม่มีชื่อของเจ้าเช็คสุภโชคทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะครับหลายคนสอบถามเข้ามาว่าเจ้าเช็คเป็นอะไรทำไมไม่มีชื่อทั้งที่เกมก่อนหน้านี้ที่เจออาวิตป้าและเสมอเนี่ยเจ้าเช็คลงเล่นเป็นตัวจริงแถมเล่นครบ90นาทีนะครับผมก็ไปสอบถามมาก็ได้คำตอบนะครับว่าเจ้าเช็คเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ทางฝั่งมิชามิเฮโลเปโตวิชแล้วก็ทางฝั่งทีมงานแพทย์ซัปโปโรก็คุยและประเมินร่วมกัน ก็เลยตัดสินใจพักเจ้าเช็คสุภโชคแต่จริงๆเกมเจอซางันเนี่ยเจ้าเช็คสามารถเล่นได้นะครับแต่ ซัปโปโรตัดสินใจพักเพราะว่ากลัวจะเจ็บหนักกว่าเดิมอาการบาดเจ็บเป็นอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อเล็กน้อยเท่านั้นไม่น่าห่วงนะครับก็ไม่ได้พักอะไรนานมากเพราะว่าก็ซ้อมได้ปกติแต่เพียงแค่ว่าสภาพมันยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยที่จะลงสนามเขาจึงตัดสินใจพักเจ้าเช็คเพราะว่าเดี๋ยวในนัดหน้าซัปโปโรเนี่ยจะได้กลับไปเล่นที่ซัปโปโรโดมลงเล่นเจอกับอุระวะเรดเดมอนเขาบอกว่าเกมนั้นสำคัญเพราะมันเกมเจลีกเกมแรกที่เล่นในบ้านต้องให้นักเตะแต่ละคนเนี่ยมีร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดและเขากลัวเช็คเนี่ยสภาพไม่เต็มร้อยและลงไปเจอการบาดเจ็บเพิ่มเนี่ยมันจะส่งผลกระทบหนักต่อซัปโปโรเขาจึงตัดสินใจพักแต่ก็เดี๋ยวในสัปดาห์นี้ก็จะซ้อมได้ปกติและคาดว่าในเกมเจออุระวะจะกลับมามีชื่อเป็นตัวจริงนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามซึ่งในช่วงตลอดสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเกาะติดที่ซัปโปโรด้วยนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันในเกมที่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติและซัปโปโรเจอกับอุระวะเรเดมอนซึ่งไม่รู้ว่าเอกนิษฐ์จะติดทีมไปหรือเปล่าก็รอดูก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากเช็คไม่ได้เจ็บหนักอะไรแต่แค่ว่าทีมไม่กล้าที่จะส่งลงไปในเกมเจอซางันเพราะกลัวจะเจ็บเพิ่มและจะเก็บไว้ เจอกับอุระวะเรดเดมอนในสัปดาห์หน้าเช็คก็น่าจะกลับมาลงเล่นได้นะครับก็พิธีมีการ confirm มาว่าไม่ได้เจ็บอะไรหนักมากนะครับก็หายห่วงแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือฟอร์มการเล่นของทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับคุณผู้ชม เกมแรกที่เสมออาวิป้าฟูกุโอกะเนี่ยถือว่าเอาตัวรอดได้ดีนะเพราะอาวิป้าปีนี้ไม่ธรรมดาแต่ซัปโปโรบุกไปเสมอได้ 1 แต้มแต่เกมเนี้ยที่ไปเยือนซางันโทสุซัปโปโรเจอปัญหาเยอะผู้เล่นเนี่ยสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นอกจากเจ้าเช็คจะไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ยยังมีผู้เล่นตัวหลักอีก 2-3 คนที่ยังไม่สมบูรณ์ก็เลยทำให้ได้เห็น ในนัดที่เจอกับซางันโทสุโดยเฉพาะ squad ชุดสำรองเนี่ยส่งเด็กลงมาซะเยอะแล้วก็ต้องเข็นพวกที่พอจะเล่นได้ลงไปก่อนทั้งยูยะอาซาโนะเรียวตะอาโอกิฮาเซงาวะยูกิโคบายาชิอาราโนะโคมาอิเซยะบาบะซูเกโนะนะครับซึ่งก็ลงไปแต่สภาพตอนนี้ของซัปโปโรเนี่ยมันไม่ full team แล้วก็อย่างที่บอกว่าเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะบวกกับปีนี้ผมว่าขุมกำลังซัปโปโรแม่งน้อยกว่าปีที่แล้วอะตัวทีเด็ดก็มีน้อยและยิ่งไม่มีสุภโชคอีกเนี่ยเกมรุกของซัปโปโรค่อนข้างหายไปเลยในเกมเจอกับซางันเห็นได้ชัดเลยนะ ว่าเล่นกันแบบไม่เข้าใจกันเลยอะ ทัศยะเซงาวะที่ลงมาเรียวตะอาโอกิที่ลงมารวมไปถึงยูกิโคบายาชิโอ้โหไม่สามารถปฏิติดต่อกันได้และบวกกับในวันนี้ เกมรับแดนบนทำได้ไม่ดีและที่สำคัญก็มาเสียประตูแบบง่ายๆก่อนจะแพ้ไปลอยไป4-0นะครับจริงๆเกมนี้น่าเสียดายซัปโปโรมีโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอนะแต่ยูยะอาซาโนะยิงจุดโทษเบาเกินไปยิงโคตรจะ basic ผมมองว่า คนสังหารจุดโทษในทีมซัปโปโรเนี่ยต้องไปหากันใหม่แล้วเพราะยูยะอาซาโนะพลาดบ่อยนะ แล้วจริงๆถ้าเกิดยิงตีเสมอได้เนี่ยโมเมนตัมจะกลับมาแต่เมื่อยิงตีเสมอไม่ได้ก็ทำให้ปาร์คอิลกิวกองหลังของซางันมั่นใจและซัปโปโรเนี่ยเกมรุกมีปัญหาจริงนะ พอขาดโอกาชิวะขาดลูคัส แล้วก็ไม่มีสุภโชคในเกมนี้มูซาชิไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ peak เราต้องไม่หวังพึ่งกับยูกิโคบายาชิที่ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้าธรรมชาติหรือไม่ใช่ตัวรุกธรรมชาติไปเล่นเรวตะอาโอกิสภาพไม่สมบูรณ์เต็มร้อยมันก็เลยเป็นที่มาว่าเกมรุกซัปโปโรตอนนี้น่าห่วงนะครับคุณผู้ชมคือน่าห่วงในที่นี้คือไม่สามารถจะ ไปแบบทำให้กองหลังคู่ต่อสู้เหนื่อยได้ แล้วบวกกับเกมรับวันนี้ก็ค่อนข้างหละหลวมแล้วก็แย่ไปเข้าบอลพลาดกันง่ายๆอีกก็โดนใบแดงไปด้วยนะครับเป็นเกมที่ไม่ได้เลยสำหรับซัปโปโร แพ้ซางันโทสุไป0-3 ถ้าว่า2เกมแรกของฤดูกาลนี้ของฟุตบอลเจลีกเนี่ยซัปโปโรเก็บได้เพียงแค่1แต้มนะครับก็ไปเสมออวิปป้าฟุกุโอกะแต่มันก็ถ้าใครดูมันก็เป็นเรื่องปกติของซัปโปโรนะ 2-3 เกมแรกเนี่ยมักจะฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเดี๋ยวหลังจากนี้จะได้กลับไปเล่นที่ซัปโปโรโดมฟอร์มการเล่นน่าจะโอเคขึ้นแต่ก็เจองานหนักเจอกับอุระวะเรดไดมอนด์แต่มาเจออุระวะในช่วงต้นฤดูกาลก็ดีหน่อยตรงที่อุระวะก็ยังไม่ลงตัวตัวผู้เล่นชุดใหม่กับชุดเก่าก็เหมือนว่ายังประสานงานกันไม่ลงตัวด้วยซัปโปโรก็ต้องไปแก้ไขก็ผิดพลาดนะยังดีที่ในเกมเจออุระวะเนี่ยตัวที่เจ็บๆอ่ะก็จะกลับมาช่วยทีมได้ละโดยเฉพาะเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ มีในส่วนของคิมกนฮีก็ลุ้นละกันมิยาซาวะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถือว่าน่าเป็นห่วงนะปีนี้ซัปโปโรผมมองว่า อาวุธมันน้อยไป เกมรุกมันเบาลงไปเยอะเลย ซึ่งก็ได้รับรายงานมาว่าช่วงหลังเนี่ยหลังจากปรับเกมรับก็ไปซ้อมเกมรุกมากขึ้นพอไปซ้อมเกมรุกปักเกมรับกลับมาแย่เหมือนเดิมอีกโอ้โหปวดหัวแทนมิชามิเฮโรเปโตวิชนะผมมองว่าซัปโปโรมันต้อง เสริมพวกตัวบราซิลอะไรดีๆมาช่วยหน่อยคือจะใช้ตัวญี่ปุ่นอย่างเดียวก็ไม่ค่อยไหวเพราะตัวญี่ปุ่นของซัปโปโรเกรดก็ไม่ได้ดีอ่ะอันนี้คืองานเหนื่อยของซัปโปโรปีนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแต่เกมเจอซางันโทซูเนี่ยบอกเลยว่าเห็นแผลซัปโปโรเยอะมากๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูเกมหน้ากลับไปเล่นที่ซัปโปโรโดมหลังจากเนี้ยซัปโปโรจะกลับไปซ้อมที่ซัปโปโรและหลังจากที่เข้าแคมป์เก็บตัวมาหลายเดือนเพราะที่ซัปโปโรมันหนาวแต่พอเข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยอากาศหนาวมันลดลงคราวนี้ก็จะไปซ้อมอยู่ที่ซัปโปโรไปปกติได้ละมันก็จะสภาพจิตใจฟอร์มการเล่นมันอาจจะดีขึ้นแล้วก็ตัวที่เจ็บก็จะหายกลับมาแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันก็ลุ้นเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกันในเกมหน้านะครับส่วนใครที่อยากดูถ่ายทอดสดก็อย่าลืมนะไปสมัครกันได้ AIS Play บนช่องเสียงสปอร์ตยังคงถ่ายทอดสดให้ดูแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันได้ในเรื่องราวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยสุดสัปดาห์นี้มันมากโดยเฉพาะเกมวันอาทิตย์นะครับนอกจากเมืองทองเจอประจวบที่น่าดูแล้วเนี่ยอีกหนึ่งคู่ที่เราต้องมาพูดถึงกันคือเกมที่บุรีรัมย์เปิดบ้านเจอกับทูแบงคอกบุรีรัมย์เพิ่งเสียความมั่นใจไปแพ้บางกอกมาในฟุตบอล FA คัพ บอลถ้วยเนี่ยตกรอบไปแล้ว1รายการแต่ฟุตบอลไทยลีกพวกเขายังคงเป็นจ่าฝูงและยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะครับเกมเนี้ยบุรีรัมย์จะได้บรรดานักเตะตัวหลักๆที่เป็นโควต้าอาเซียนก็กลับมาเล่นได้แล้วอย่างคิมมินฮยอกไม่ใช่อย่างทาบินัสอย่างดิออนคูกลับมาได้คิมมินฮยอกก็ได้เล่นแล้วก็มีบิโซลี่ที่จะกลับมาโกลันเคาซิตอีกบวกกับธีรทรบุญมาทัน บวกกับสุประชัยใจเด็ดแล้วก็พวกที่ลงเล่นนะเจอบางกอกอย่างชิติพัฒน์สัทลักษณ์รัตนากรก็จะกลับไปเป็นตัวสำรองบุรีรัมย์ในลีกยังคงแข็งแกร่งนะและยิ่งเล่นในบ้านด้วย แต่อย่างที่บอกว่านัดที่แพ้บางกอกอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจส่วนแบงคอกเนี่ย ก็เอาตัวรอดได้ถึงแม้ว่าจะหืดจับแต่ก็ผ่านเข้ารอบ FA คัพด้วยการชนะจุดโทษสงขลาใช่ไหมเกมนี้แบงคอกเจอปัญหาคือพวกเขาอ่ะเดินทางเยอะมาตั้งแต่เล่น AFC แชมเปี้ยนลีกตั้งแต่กลับมาเล่นอ่ะมันล้าเหมือนกันและ squad แบงคอกไม่ได้ใหญ่ขนาดบุรีรัมย์ด้วยแต่ ผมมองว่าเกมนี้แบงคอกจะได้เรื่องของแรงกระตุ้นแบงคอกพูดเลยนะครับถ้าจะกลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์เนี่ยเกมนี้พวกเขาต้องห้ามแพ้บุรีรัมย์ ถ้าเกิดบุกไปชนะบุรีรัมย์ได้ยิ่งดีครับยิ่งส่งผลดีต่อทรูแบงคอกแต่แบงคอกปัญหาคือช่วงหลังอ่ะผมมองว่าเกมรุกมันแล drop ลงไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวผู้เล่นมันมีให้เลือกใช้งานแบบจำกัดมากๆแต่พอมันเป็นเกมบิ๊กแมตช์เนี่ยผมเชื่อว่าโค้ชแบนน่าจะเน้นมากๆแหละเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเกมเนี่ยเขาจะพลาดไม่ได้ถ้าพลาดปุ๊บมันก็จะเป็นแบงคอกในเวอร์ชั่นเดิมที่วน loop ครับ มันก็จะอด ในการลุ้นแชมป์ลำบากเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้แบงคอกน่าจะเน้นเช่นเดียวกับบุรีรัมย์ก็น่าจะเน้นรอดูนะผมว่ามีสิทธิ์ออกเสมอกันค่อนข้างสูงแล้วกันแต่ถ้าเกิดอยากจะให้มันนะต้องลุ้นให้แบงคอกบุกชนะบุรีรัมย์การลุ้นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกแม่งจะสนุกสุดมันและเข้มข้นมากขึ้นแต่ถ้าบุรีรัมย์ชนะแบงคอกได้เนี่ยบุรีรัมย์ก็จะประกาศศักดาว่าเขาคือทีมเต็งแชมป์ของจริงแล้วในตอนนี้ก็รอดูนะครับว่าเป็นเกมที่สนุกนะรอติดตามกันในวันอาทิตย์นะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ